ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป อี พี วันนี้ครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลย จะเป็น อี พี นะครับ รีวิวอย่างเช่นเคยนะครับผมนะ รีวิวของใหม่ที่เพิ่งออกกันสดๆร้อนๆเลย คือ GBT ศูนย์ สาม สอง นั่นเองนะครับนะ ก่อนอื่นเรามาดูที่หน้ากล่องกันเลยนะครับ ก็เป็นการคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ก็หน้ากล่องยังเป็นโคโน่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมองโอ้โหเก่งนักกว่าลิงอ่ะโอ้ให้ เกียร์ออกก่อนเถอะไม่ใช่นะครับนะก็หน้ากล่องให้มาจะเป็นพระเจ้านะครับ หรือว่าเมสยานั่นเองนะครับ เป็นแฮมเนสตี้เมสยา และข้างหลังนะครับ ผมหันมาดูกันนิดนึงนะครับ จะมีมูราคุโมไดเอกูล่าและก็ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ในชุดนี้จะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบ นะครับนะโอเค ก็กล่องเราค่อนข้างออกเป็นสีเทาๆฟ้าๆนะครับเขียวๆอ่อนๆโอเค มาเปิดกันให้ดูสดๆเลยครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปพวก skill อะไรเดี๋ยวเราจะตามมาอีกที ไม่มีสนามให้อย่างเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช่ ที ดี จะไม่มีสนามให้แล้วนะครับนะโอเค แกะ ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ ข้างหลังก็จะมีใบปิดโฆษณาเหมือนเดิมครับสองใบอ่าแล้วก็แลบออกมาอย่างที่เห็นคือจะเป็นใบสุ่มนะครับนะ ให้สุ่มมาหนึ่งใบ แล้วก็จะเป็นอาการ์ดใน จี เอฟ ซี ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะให้มาที่ยังไม่เคยออกออกให้อย่างละใบนั่นเองโอเค มาดูกันเลยดีกว่าครับในชุดนี้มีอะไรบ้างก็ข้างหน้าจะเป็นตัว จี อาร์ นะครับ แต่นี้ไม่ จี อาร์ R ไม่ใช่เป็น จี อาร์ แบบ ใน ซี พี นะครับ สวยไม่เท่า อ่าสไตล์ครับผมของ Dark สไตล์มูลาสไตล์มูลาสไตล์ Dark แล้วก็สไตล์ของลิงอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพวก common พวกอะไรต่างๆ นานาเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิป skill เดี๋ยวเราจะ อีกทีหนึ่งนะครับนะโอเค ลองดูก่อน นะครับ ถือว่าให้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับในชุดนี้อ่าถ้าน้องๆถามมาว่าเล่นอะไรได้บ้างต้องบอกว่าเล่น Dark Irregular ได้นะครับนะถ้าเปิดสี่กล่องในชุดนี้ สามารถเล่น Dark Irregular ได้เลยนะครับ นะใครไม่มี พี จี Link เนี่ยชุดนี้ก็จะมี พี จี Link ให้ด้วยนะครับ โอเค ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะในชุดนี้ก็จะเรียกได้ว่าถามว่าถ้าเป็นยังไงก็เป็น deck หนึ่งครับที่มีความน่าสนใจเกือบทั้งกล่องเลยนะครับ ถึงไอ้สอง deck นั้นจะเป็นแคนลองก็เถอะนะครับนะยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เอามาเปิดกันให้ดูนะครับนะเดี๋ยวคลิปรีวิว skill เราจะตามมาแน่นอนครับ แต่ก็น้องๆรอสักครู่นะครับผมนะอดใจรอนิดนึง ก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe และฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิปเปิดรีวิวอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ